สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ดูบรรยากาศ วันนี้หิมะจะตกเยอะเลยค่ะ ขาวโพลนไปหมดเลย ดูอย่างก็สวยงามนะคะ แต่ว่าข้างนอกนี่ หนาวมากเลยค่ะ ยังดีที่อยู่แต่ในรถนะ เลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าให้ออกไปเดินข้างนอก อันนี้ขอบายค่ะ คงจะไม่ไหว ดูบรรยากาศข้างๆเลยค่ะ เฮ้ย ไม่กล้ายื่นแขนออกไปเลยค่ะ หนาว <laughs> อยู่นี่มาจะ2 ปีแล้วยังไม่ชินกับบรรยากาศเลยจ้า